สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดรีมก็จะมาแนะนำระบบกันขโมยไร้สายจาก Maxwell ค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Risco Agility 4 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบไร้สายนะคะ ที่ทาง Maxwell จะโปรแกรมระบบมาให้ เราสามารถนำมาติดตั้งเองได้เลยค่ะ มีทั้งตู้ควบคุมนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับก็จะเป็นแบบไร้สายด้วยค่ะ
ตัวแรกคือเซ็นเซอร์ตรวจจับการบุกรุกทางประตูและหน้าต่างรุ่น Slim ขนาดบางติดตั้งง่ายใช้เทปกาวสองหน้าติดตั้งที่วงกบหน้าต่างแบบนี้ค่ะ
พิเศษสุดๆ Maxwell มีบริการ customize สีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับการตกแต่งบ้านทุกสไตล์ของคุณเลยค่ะ ข้อดีของเซ็นเซอร์ Piccolo นะคะ ก็คือไม่ตรวจจับสัตว์เลี้ยงค่ะ
เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว Piccolo ติดตั้งอุปกรณ์ที่ฝ้าเพดาน และสำหรับใครที่ไม่สะดวกเจาะบ้าน ก็สามารถติดเทปกาวแปะเข้ามุมที่ห้อง ไม่ต้องเจาะผนังหรือฝ้าได้อีกด้วยค่ะ ตั้งได้ทั้งในห้องโถง ห้องนั่งเล่น หรือโถงบันได ปล่อยให้น้องเดินเล่นในบ้านได้ตามสบาย จะเห็นว่าเซ็นเซอร์จะมีไฟกระพริบเมื่อตรวจจับคนค่ะ ตู้ควบคุม Agility 4 นี้มีไฟแสดงสถานะ เสียงพูดภาษาไทย เสียงขับไล่ดังที่ตู้ควบคุม และเรายังมีไซเรนเดินสายเพิ่มให้ฟรี นำไปติดตั้งบริเวณนอกบ้านได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับการสั่งงานก็ง่ายมากเลยนะคะ ถ้ามีรีโมทก็สั่งผ่านรีโมท แต่ถ้าไม่มีรีโมทก็สามารถสั่งผ่านแอปบนมือถือได้ค่ะ
ด้วยความที่เป็นระบบไร้สายติดตั้งง่ายขนาดนี้สำหรับใครที่อยากซื้อไปติดตั้งเองตอนนี้ ไปช็อปออนไลน์กันได้ที่น็อกน็อกกันได้เลยค่ะ ให้แตะที่ค้นหา พิมพ์ว่า Maxwell กดค้นหาแล้วไปแตะที่ร้านค้าก็จะเจอร้านค้าของ Maxwell ค่ะ เลือกที่ชุดกันขโมยเริ่มต้นที่มีตู้ควบคุมและเซ็นเซอร์ กดใส่ตะกร้าและสั่งซื้อได้เลยค่ะ และยังสามารถซื้อเซ็นเซอร์ไปติดที่จุดต่างๆเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ หากต้องการบริการติดตั้งสามารถสอบถามทางแชทกับเจ้าหน้าที่ของร้านค้าเพื่อทำการนัดหมายได้เลยค่ะ